ผมผมมีความเห็นอยู่ด้วยว่าการยุบพรรคในลักษณะอย่างเงี้ยมันมันไม่เป็นกลไกที่มันยุติธรรมอะแล้วในเวลาที่เราพูดอย่างนี้ผมไม่ได้พูดเฉพาะพรรคพลังประชาชนหรือพรรคอื่นนะรวมทั้งกับประชาธิปัตย์ด้วย
ค่ะ
ผมมีความเห็นว่าวันนี้ถ้าเกิดประชาธิปัตย์ถูกยุบเนี่ยแล้วคุณไปตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคซึ่งเขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยก็ไม่ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมเหมือนกัน
ทีนี้โยงกับ
พูดเหมือนกันเลยฮะไม่ว่าจะเกิดกับประชาธิปัตย์หรือกับพลังประชาชนหรือกับพรรคอื่นๆ
เพราะฉะนั้นถ้าลากกลับมาในสิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกวงล้อมันก็จะกลับมาอยู่ที่ก็รัฐธรรมนูญนี่แหละที่ต้องเป็นจุดสำคัญในการแก้ไขปัญหาระยะยาว
ถูกต้อง ใช่
ทีนี้ห้วงเวลาเกี่ยวไหมคะอาจารย์ว่าแก้ก่อนยุบหรือยุบก่อนแก้อาจารย์ว่ามีความหมายต่อรัฐธรรมนูญไหมคะ
คือคงมีฮะคือผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าในความเห็นของผมเนี่ยผมผมพูดมานานแล้วนะฮะว่ารัฐธรรมนูญอันนี้ต้องจะต้องมันต้องต้องลบทิ้งอะ นี่พูดตรงๆคือมันต้องมันมันใช้ไม่ได้คือมันเพราะมันมีหลักการหลายอย่างที่มันมันบิดเบี้ยวไปมันต้องทำกันใหม่
ค่ะ
เอ่อตอนที่มีการดีเบตรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนี่ผมก็บอกว่าอย่ารับถูกไหมฮะมีคนก็บอกว่าเออถ้าเกิดไม่รับแล้วเนี่ยต้องไปเจอรัฐธรรมนูญของคมชนะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงบางคนก็คือรับรับไปก่อนหลายท่านที่ที่เบียดกันก็บอกว่ารับไปก่อนสิแล้วเดี๋ยวหลังจากที่มีการรับไปแล้วรัฐธรรมนูญผ่านแล้วก็มาแก้กันถูกไหมฮะแต่แต่ผมรู้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนนั้นว่ามันยากมากเลยถ้ารัฐธรรมนูญมันผ่านไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เกิดการแก้ไขเนี่ยมันยากมากเพราะว่าพอรัฐธรรมนูญมันมันมันไปแล้วนี่มันเป็นกลไกที่มันมีกลุ่มผลประโยชน์หลายกลุ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง เรามักเราอาจจะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองถูกไหมครับเพราะนั้นก็อย่าแก้อันนี้ก็มีมีการออกมาเคลื่อนไหวของของบางกลุ่มบางขั้วทางการเมืองแต่ผมอยากเรียนแบบนี้ครับว่าการแก้ไขหรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะมันเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองทั้งนั้นแหละ หมายถึงว่าคนที่อยากต้องการแก้ไขเนี่ยก็มีผลประโยชน์ทางการเมือง คนที่ไม่ต้องการให้แก้ไขก็มีผลประโยชน์ทางการเมืองผลประโยชน์อาจแตกต่างกันอย่างผมเนี่ยผมต้องการที่มีการแก้ไขทั้งฉบับผมก็มีผลประโยชน์ทางการเมืองผมมีความคิดในทางอุดมการณ์ในทางประชาธิปไตยของผมที่ผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นยังไงถูกไหมฮะฝ่ายกลุ่มคนที่ไม่ต้องการแก้ไขจำนวนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างเช่นคุณเป็นสวอยู่ในในสภาที่มาจากการสรรหาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
คุณคุณมีตำแหน่งแบบนั้นหรือคุณเป็นคนซึ่งเกิดอยู่ในองค์กรที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งสร้างองค์กรขึ้นมามากมายคุณเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายคุณเป็นกรรมการนั่นเป็นกรรมการที่รัฐธรรมนูญคนเหล่านี้ไม่อยากให้แก้ ถามว่าทำไมเขาไม่อยากให้แก้เพราะถ้าแก้แล้วเนี่ยประโยชน์ที่เขาเคยได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ผมกำลังจะบอกว่า ไอ้เรื่องประโยชน์เนี่ยเรารับเถอะว่าในทางการเมืองเนี่ยมีประโยชน์ประเด็นมันอยู่ตรงถึงที่สุดแล้วว่าประโยชน์แบบไหนประโยชน์ที่มันมีเหตุมีผลเป็นประโยชน์ที่มันชอบธรรมที่ควรจะได้ตามหลักการพื้นฐานทางประชาธิปไตยก็ไปตรงนั้นคือสังคมเนี่ยควรจะมาคิดตรงนี้ ทีนี้สังคมเนี่ยถูกทำให้คิดแต่ว่าแก้รัฐธรรมนูญก็เพื่อประโยชน์นักการเมืองแก้เรื่องเขตเลือกตั้งไม่เห็นประชาชนจะได้อะไรเลยถูกไหมฮะซึ่งมองเผินๆก็จะดูจะเป็นอย่างนั้นแหละมันมันมันคล้อยตามได้ง่ายแต่ว่าถ้าดูในเชิงกลไกทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่หรอก
พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมันต่างกันไหมคะอาจารย์ระหว่างแก้ไขโดยเอาห้าสิบเป็นตัวตั้งแล้วแก้ไข หรือ ห้าสิบ ไม่เอาเลยเนื่องจากที่มาไม่ชอบธรรมแล้วเอา สี่สิบ มาก่อน หรือว่าใช้ ห้าสิบ ไปก่อนแล้วก็เริ่มร่างกันใหม่เหมือนตอนสมัยที่เราเริ่มร่างปี สี่สิบ ถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมันต่างกันไหมคะอาจารย์ระหว่างแก้ไขโดยเอา ห้าสิบ เป็นตัวตั้งแล้วแก้ไข หรือ ห้าสิบ ไม่เอาเลยเนื่องจากที่มาไม่ชอบธรรมแล้วเอา สี่สิบ มาก่อน หรือว่าใช้ ห้าสิบ ไปก่อนแล้วก็เริ่มร่างกันใหม่เหมือนตอนสมัยที่เราเริ่มร่างปี สี่สิบ
ผมคิดว่าโมเดลในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเอ่อห้าสิบเนี่ยผมปฏิเสธในส่วนตัวผมคือผมคิดว่ามันใช้ไม่ได้ เอ่อที่ปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ากระบวนการเกิดขึ้นเท่านั้นนะกระบวนการขึ้นนี่เป็นส่วนหนึ่งแต่นี้เวลาที่เราพูดถึงว่าปฏิเสธเพราะเพราะกระบวนการเนี่ยหลายคนก็บอกว่าก็อย่าไปพูดถึงกระบวนการสิมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ดูเนื้อหาผมบอกว่าผมปฏิเสธที่เนื้อหาก็ได้ฮะแล้วแล้วผมมีเหตุผลด้วยในหลายประการที่ทำไมปฏิเสธเนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับนี้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเนื้อหาหลายเรื่องนะครับซึ่งหลายคนที่ไม่เห็นในเชิงโครงสร้างเนี่ยไม่เข้าใจมันมันอธิบายไม่ง่ายหรอกการเกิดขึ้นของบรรดาองค์กรอิสระอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นนะครับของของเอ่อองค์กรตุลาการนะฮะ เอ่อของกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นนำกลุ่มคนที่เป็นเป็นข้าราชการหรือที่พวกเสื้อแดงเรียกว่าเป็นเป็นอำมาตย์เนี่ยที่เข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้และกลไกข้างหลังพวกนี้ที่มันทำให้มันเป็นปัญหาที่ที่สุดเนี่ยเราต้องปฏิเสธออกไป แล้วรวมทั้งประเด็นปัญหาที่บางเรื่องเราบอกว่าเป็นปัญหาทาบูของสังคมเราด้วย ปัญหาเรื่องของรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์เรื่องของเอ่อองคมนตรีเหล่านี้ หลายคนบอกว่าปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่ไม่พึงพูดไม่ควรจะพูดผมถามว่าถ้าสังคมนี้ยังเป็นสังคมที่ไม่พูดอะไรให้มันให้มันถึงที่สุดในทุกๆเรื่องไม่ยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันโยงใยเกี่ยวพันกันเป็นเหตุและเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันของปัญหาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงอะ ปัญหาทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุถูกไหมฮะถ้าเราเราจะดับทุกข์เนี่ยมันต้องกลับไปหาเหตุทีนี้เหตุถ้าเราบอกว่าเหตุเนี่ยเราเอาดูว่าเหตุมันมีอะไรบ้างเราปฏิเสธไม่ได้ผมถามนี้คุณปฏิเสธได้เหรอฮะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับสามปีก่อนเนี่ย อาจจะไม่มีใครกล้าพูดถึงท่านขึ้นมาทันองคมนตรีเลยถูกไหมฮะถึงบทบาทของท่านในทางการเมืองแต่วันนี้เป็นยังไงอะฮะ เราปฏิเสธได้ไหมเราปฏิเสธไม่ได้เมื่อเราปฏิเสธไม่ได้เนี่ยก็มาคุยกันสิครับว่ามันควรจะเป็นยังไง
ในในส่วนของโครงสร้างรัฐธรรมนูญที่อาจารย์บอกมันมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยนะคะเอาภาพภาพแบบย่อๆในฐานะนักกฎหมายมองว่าโครงสร้างของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ไม่ดียังไงคะอาจารย์
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเอาถ้าจะแยกออกเป็นประเด็นใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมคิดว่า เออประเด็นในทางหลักการเนี่ยมีปัญหาทั้งหลักการหลักประชาธิปไตยหลักนิติรัฐถ้าพูดถึงในทางหลักการนะฮะถ้าถ้าจะพูดจากหลักก่อนเนี่ยหลักประชาธิปไตยเนี่ย เรามีปัญหาแต่เรื่องระบบเลือกตั้งที่เราใช้กันมาเนี่ยนะฮะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนระบบเลือกตั้งเนี่ยภายใต้ความหวาดกลัวคุณทักษิณความหวาดกลัวการเคลมสิบเก้าล้าน สิบเก้าล้านเสียงเพราะรัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยทำบัญชีรายชื่อเป็นบัญชีประเทศถูกไหมฮะคุณทักษิณก็เคลมว่าว่าตัวเองได้สิบเก้าล้านเสียงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็กลัวการเคลมแบบนั้นก็เลยไปทำให้ประเทศนี้เป็นแปดกลุ่มจังหวัดโดยที่อธิบายหลักการไม่ได้ถูกไหมฮะอันนี้มันมันเป็นประเด็นระบบเลือกตั้งในแบบแบ่งเขตซึ่งมันมีความไม่เสมอภาคกัน
ค่ะ
ระบบเลือกตั้งของสวที่บอกให้มีจังหวัดจังหวัดละคนซึ่งอธิบายไม่ได้เพราะประเทศไทยเราไม่ได้เป็นระบบสหพันธรัฐจังหวัดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของส่วนกลางเป็นเป็นแขนขาส่วนกลางที่ส่งไปส่วนภูมิภาคไม่ได้มีตัวตนแบบมลรัฐในต่างประเทศที่จะมีสวเป็นของตัวเองถูกไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยกลไกนี้อธิบายไม่ได้เอ่อการเลือกการระบบกระบวนการได้มาซึ่งซึ่งสวที่มาจากการแต่งตั้งหรือที่เราเรียกให้สวยว่าสรรหาซึ่งอธิบายไม่ได้หมายถึงว่าในทางประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจเนี่ยนะครับมันมันไม่ได้เป็นของปวงชนโดยแท้จริงอธิบายไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้มันก็กลับมาสู่ประเด็นที่เป็นเบื้องต้นมีคนบอกว่า ก็ประชาธิปไตยบ้านเราเป็นการเลือกตั้งสี่วินาทีนี่ก็เราก็ไปกากบาทการเลือกตั้งเป็นการซื้อเสียงมันเลวร้ายถูกไหมฮะ คำถามคือว่าถ้าเกิดไอ้ปัญหาพื้นฐานยังเป็นอย่างนี้เรายังคิดกันอย่างนี้อยู่เนี่ยเรามีประชาธิปไตยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องพูดกันอย่างนี้ว่าเอ้ยเรากำลังเถียงกันในสองระบอบนะ
แก้ไม่ได้
อันนึงระบอบประชาธิปไตยอันนึงไม่ใช่ประชาธิปไตย มันมีอยู่สองอย่าง คุณต้องเลือก แล้วพอไปเถียงกันตรงจุดนั้นเนี่ยอันนี้คือการต่อสู้ทางการเมืองละพ้นไปจากการคิดในทางกฎหมายเพราะถ้าเกิดคุณคิดจากระบอบที่ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ยการออกแบบรัฐะนะฮะการดีไซน์โครงสร้างก่อนรัฐจะเป็นอย่างหนึ่งถ้าคุณเริ่มต้นจากฐานของประชาธิปไตยเป็นอีกอย่างหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าข้อครหาเรื่องของการซื้อเสียงเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ผมจะไม่เห็นนะฮะผมผมก็เห็นอยู่แต่ผมเห็นว่าปัญหาแบบนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาในการแก้ไขแล้วมันแก้ได้นะครับโดยโดยระยะเวลาเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่า มันต้องให้เวลามันต้องใช้เวลาในการแก้ไขหลักการพื้นฐานที่ทุกคนยอมรับเหมือนกันคือทุกคนต้องปฏิเสธอำนาจนอกระบบทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการปฏิเสธอำนาจนอกระบบพรรคการเมืองทุกพรรคต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันประชาชนทุกคนเนี่ยต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคุณจะชังนักการเมืองยังไงก็ตามนะครับแต่คุณต้องยอมรับเสียก่อนว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขามาจากการเลือกตั้งกับอีกกลุ่มนึงเนี่ยคุณเอารถถังเข้ามาคุณไม่มาจากการเลือกตั้ง คือต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน มันถึงจะมันถึงจะคุยกันต่อได้ใช่ไหมฮะ
คำว่าอำนาจนอกระบบของอาจารย์วรเจตน์นี่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะทหารเท่านั้นนะวันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ถูกต้องฮะคือทหารเป็นส่วนหนึ่งแต่เป็นแต่เป็นส่วนคุมกำลังที่ที่มีความสำคัญ
ซึ่ง ซึ่งซึ่งสามารถจะจะจะขีดเส้นแบ่งอำนาจในและนอกระบบได้ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อรัฐธรรมนูญจะเป็นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องนั้นครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันมีอำนาจในทางวัฒนธรรมแฝงตัวอยู่ในในในสังคมแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นตัวกติกาในทางกฎหมายระดับหนึ่งที่จะทำให้เรื่องตรงนี้มันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำมันจะปลูกฝังค่านิยมและก็จิตสำนึกที่ดีงามในในทางระบอบประชาธิปไตยขึ้นมา
อาจารย์อะไรอาจารย์กำลังหมายถึงเราต้องเขียนรัฐธรรมนูญที่ตอนนี้เราต้องยอมรับแล้วว่าโครงสร้างสังคมกำลังจะเปลี่ยนไปเหรอคะ
ถูกต้องเราเราคงจะต้องยอมรับตรงนี้ หมายถึงว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เรารับกันมาโดยตลอดเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องต้องเอ่อปรับเปลี่ยนกันบ้างแล้วในหลายเรื่องเรื่องหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเราเอ่อพูดไม่ได้หรือไม่ควรพูดเนี่ยควรจะต้องพูด คือต้องพูดกันแล้วก็ควรต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะฮะบนพื้นฐานไมตรีจิตและความคิดที่ว่าคนทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่ปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
อืม เป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะจะโดนฉีก น่าจะบ่อยที่สุดได้มั้งคะ
ใช่ใช่
คือเวลาการการจะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะคือวิธีคิดต่อโครงสร้างของสังคมหรือต่อการพัฒนาของประชาชนเนี่ยรัฐธรรมนูญต้องสะท้อนสังคมณวันนี้หรือต้องก้าวกว่าสังคมคะอาจารย์